ข้างในจะเป็น สร้างวัดแล้วครับ เป็นทางยางเข้าไป แล้วก็เป็น เพิ่งเริ่มสร้าง เป็นทาง อยู่คนละ สวัสดีครับ Boonsom family ครับ วันนี้เรามาที่ ปทุมธานีครับ วัดดอนใหญ่ มาไหว้ ท้าวเวสไปแล้วเราจะมาชมเขาเรียกอะไรนี่ มีพญานาคนะครับเขาเรียกอย่างไม่รู้ มันก็อยู่คนละฝั่งกับวัดวัดจะอยู่ฝั่งนู้นช่างที่มานี่ แล้วมา ก็จะมีบูชา อะไรนี่หลวงปู่ กำลังสร้างครับสร้างวัดแล้ว วัดดอนใหญ่ วัดดอนใหญ่ปทุมธานี สวยๆ มี เรียกอะไรชุดไหว้เหรอ ก็จะมี มากราบไหว้ครับ
ที่มาใหม่รถสีเหลืองนะคะเชิญเลยค่ะ
เขาจะมีรถรางเข้ามานั่งรถรางเข้ามา พ่อเข้าไปข้างในก่อนนะ มากราบไหว้ มาไหว้จุดที่หนึ่งก่อนนะครับ ขอไหว้พระกันนะไหว้หลวง ข้างในจะเป็น สร้างวัดแล้วครับ เป็นทางยางเข้าไป แล้วก็เป็น เพิ่งเริ่มสร้าง เป็นทาง กลมๆเข้าไป อยู่คนละฝั่งทางครับ ฝั่งทางฝั่งนู้นจะเป็นวัดวัดดอนใหญ่นี่จะเป็นที่ที่เขาสร้างบังบังพญานาคอะไรสักอย่างนี่แหละ อันนี้จะเป็นเต็นท์ชั่วคราว ชุดบูชา คนส่วนมากเขาจะนั่งรถรางมา รถมามีรถรางรับส่งจากวัดดอนใหญ่ครับมาตรงนี้ ใครไม่มีรถส่วนตัวก็นั่งรถรางมาได้ แล้วเขาก็รับกลับ ก็จะมีรถรางรับส่ง <coughs> รับส่งเรื่อยๆ เอา นางวรรณภาไปใส่ ใช่ โอ้ย ย่างหาอยู่จักมาไปใส่ รถย่างหาอยู่ไปใส่วะมา เข้าไปดูข้างใน เออ สร้างยังไม่เสร็จครับ ตรงนี้อนาคตน่าจะเป็นแอ่งน้ำนั่นถ้าเดาไหมนี่ ข้างล่างน่าจะเป็นแอ่งน้ำเนาะ ไป นี่เขาให้โยนเหรียญเหรอ
ไม่ให้โยน
ไม่ให้โยนเหรอแอ่งน้ำ ห้ามเหรอ เขาเรียกอะไรนี่อ่างน้ำเหรอ ข้างล่างเสียวมาก ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่มีรั้ว ที่จริงต้องมีรั้วกั้นไหมเนี่ย <coughs> โล่งๆอย่างนี้เลย นี้น่าจะยังเหลืออีกเยอะ ฝั่งนี้ก็สูงนะ เพิ่งสร้างครับแต่ก็เปิดให้เข้าชม เรื่อยๆสร้างยังไม่เสร็จครับ น่าจะเป็นใหญ่เลยอะตรงเนี้ยแบบ ใหญ่เลยอะ
สวยนะหนูว่าเนี่ยสวยอ่ะ
เออ มันก็จะมี เป็นสองฝั่งอย่างนี้แล้วก็เอามา อย่างนี้ เป็นทางอุโมงค์ อุโมงค์อย่างนี้เลยครับ
สะพานเขาเรียกสะพาน
สะพานเหรอ สะพานพญานาคเหรอ
สะพานนาค อะไรสักอย่าง
เออบ่วงนาคอะไรสักอย่างปะเนี่ย คล้ายๆอ่ะ นี่จะเป็นรูปอย่างนี้ครับข้างบนยาวไปเต็มเลย เข้าไปชมข้างในนะครับ อันนี้ช่างเขากำลัง ก่อสร้างอยู่แต่ข้างล่างนี่สูงมากประมาณ กี่เมตรนี่โอ้ยเสียว ห้าหกเจ็ดเมตรนะ เนี่ยดูจากเสาต้นนี้ เนี่ยสูงมากนี่ก็ยังไม่เสร็จ ตรงนี้น่าจะเป็นแอ่งน้ำนะให้ผมเดานะข้างล่างเราเนี่ย ต่อไปน่าจะเป็นหนองน้ำ
ไปเราจะไปไหว้พระอุปคุตกันนะคะ อุปคุต
ว่าอะไรนะ
พระอุปคุต
อ่า ไก่ได้พี่น้อง ห้องน้ำก็มีแล้วใช่ห้องน้ำมาฝั่งนู้น โอ้ ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย ข้างล่าง ยังไม่เสร็จยังสวยงามขนาดนี้
เป็นแบบว่าเห็ดหิน
เรียนแบบหินธรรมชาติเลย ช่างกำลังทาสี สวย อ่ายังไม่เสร็จยังขนาดนี้นะ ถ้าเสร็จสมบูรณ์จะสวยมากเลยผมว่า สะพานข้างล่างนี่คืออะไรเราเหยียบกระเบื้องใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นแผ่นนี้
แผ่นกระเบื้องอะไร มั่นคงไหมเนี่ย
ใช่มันเป็นฐานมันมีฐานอยู่แล้วนี่มันเป็นแผ่น
โอ้เหลืออีกหลายครับ ข้ามปีน่าจะไม่เสร็จอ่ะ เหลือเยอะเลย มาถึงตรงนี้ก็จะเป็น เป็นแบบนี้เลยสวยงามมาก แล้วก็ฝั่งนี้เป็น พญานาคยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย นี่ยังไม่ ก็จะมี ที่ชมวิวมั้งเนี่ยสุดตรงนี้ กลับไปก็จะเป็นอย่างนี้ มองข้าง ไกลอยู่นะ เดินมาเมื่อกี้ ช่างเขากำลังสร้าง โอ้ยอีกไกล อีกนานครับก็จะเสร็จ ถ้าเสร็จนี่สวยงามเลยแหละ ฝั่งนู้นเป็นอะไรน่าจะเป็นแคมป์คนงาน จะมีไออย่างนี้เลยแล้วก็เป็น ทำเหมือนดินครับเหมือนมาก เหมือนดินพ่นนะครับ
ลมมาได้เย็น
สวยนะ สำหรับคลิปนี้ก็อะไรเรามาไหนกัน มาไหว้พระ
ลานใหญ่
วัดดอนใหญ่แล้วก็มาแวะชมอะไรนะ
ลานพญานาค
ลานเขาเรียกลานเหรอ
น่าจะ
น่าจะเป็นอุทยานหรือเปล่าหรือว่า ลานพญานาคอ่ะลานกับลาน สั่งวันแล้วครับจ้าก็สวย
น่า ตั้ง
สั่งกำลังสั่งเหลือเยอะ ปีหน้าน่าจะเข้ารูปเข้าร่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เขารูปเขาลอย
เข้ารูปเข้ารอยเออ
เขารูปเขาลอย
ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ